ออนไลน์นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ โอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมนะรองรับทุกระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเควันนี้ก็จะมา อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับผมนะ โอเคก็ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์กันนะ ว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับผมนะ โอเค มาดู ทางหน้าเว็บนะครับผม7 นาทีน่าจะมีเพิ่มมา3อย่าง หรือเปล่า3อย่างแหละนะ เอ้ยแล้วไอ้นี่มันไม่มีเหรอ มันเป็น quest ประดับอะโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมอีกทีนะ มาดู กิจกรรมตีบวกนะ โอเค สัปดาห์นี้มันก็จะมี ลูกแก้วอันใหม่เข้ามานะ เป็นประดับ ใหม่เข้ามานะ โอเคมา Refine Ranking นะครับผมนะ V34 นะ โอเคก็เอาของสวมใส่ไปแลกเป็นหมวกนะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นหมวกใบไม้หรือเปล่าใช่ไหมหมวกใบไม้ โอเคก็ เอาแลกหมวกกิจกรรมเอาหมวกกิจกรรมไปตีบวกเพื่อแลกแต้มนะครับผมนะก็ตามปกติเลยโอเคแต่พิเศษ กว่าปกติหน่อยก็คือ เพิ่มช่องทางการได้ Token of Crusader นะ ต่อคือสัปดาห์นี้มี ลูกแก้วของ Crusader นะ ก็คือว่าถ้าตีบวกหมวกกิจได้หมวกบวก9เนี่ยไอ้50แต้มเนี่ยสามารถแลก Token of Crusader ได้เลยนะ โอเค แลกได้20ชิ้นเท่านั้นนะ ก็ โอเคแล้วก็จะมีหมวก กอเลียนะครับผมนะหมวกนี้สามารถ หมวกนี้ไม่เป็นหนึ่งในส่วนหนึ่ง มันเป็นส่วนผสมอะมันเป็นส่วนผสมของการทำไอ หมวกกัปตันฟ้าเนี่ยใช้นี้หนึ่งใบแล้วก็ใช้หมวกกัปตัน2ใบนะอาทิตย์นี้ก็มีหมวก เนี่ย หมวกกอเลียมาให้แลกนะแล้วก็มี หมวกกัปตันนะครับผมนะกัปตันธรรมดานะกัปตันแดงโอเคแล้วก็จะเป็น Electric เป็นแว่นโจมมนุษย์ 7% นะโอเคมีโอกาสได้ SPD เล็กน้อยแล้วก็มีเขาบาโฟเล็กนะ โอเคอันนี้เป็นสัปดาห์แรกก็จะมีแค่ประมาณ4ชิ้น แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเพิ่มมาของรางวัลเหมือนเดิมแหละมันจะเพิ่มมา โอเคแล้วก็มีเหมือนเดิมเลยนะ เป็นตั๋ว กันแตกนะครับผมตันกันแตกคอสตูมนะโอเคมาดูในส่วนต่อไปนะโอเคเป็นสุ่มไข่นะครับผมนะ Egg Mastery V4 นะครับผมนะก็ยังมีโอกาสได้ออก ลูกแก้วเหมือนเดิมนะโอเค มาก็จะมีไข่คอร์สนะตามนี้เลยนะ special 2 3 4 นะ หินรี skill รี status แล้วก็มีคลิปทองนะ ก็คือประดับทองแล้วก็มี RJC Flower นะครับผม hairband นะ เป็นหมวก เพิ่มความแรงของ skill นะ skill อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลดระยะไล่เวทด้วยนะ โอเคก็ อันนี้แหละที่น่าจะแพงนะ ก็จะเป็น Token of Crusader นะ จากสัปดาห์ที่แล้วจะเป็น Token of Hunter ใช่ไหมประดับ Hunter รอบนี้จะเป็นประดับ Crusader เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง โอเคก็ มีหูอนะอ2อันนี้หูนี่ยอดฮิตนะ ใช้ได้แทบทุกอาชีพเลยอ status อ่ะ แล้วก็มีปากโดนัทนะครับผมนะ INT 2 DEX 1นะ ก็ MATK 5% ก็จะเหมาะสำหรับสายเวทโดยตรงเลย แล้วก็เป็นไปจิริยะนะครับผมนะ โอเค โอกาสได้ก็ 5%หมดเลยนะ อันนี้ก็น่าได้นะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ ในไข่สัปดาห์นี้นะ แล้วก็มี หูเอจิ หูไว หู SPD อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หูไนเทลอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวหูมูนไลท์อ๋อ ใช่ใช่หูมูนไลท์ หูไนเทล แล้วก็ของจิปาถะทั่วไปเหมือนเดิมเลย มีกันแตก มีโอกาสได้กันแตกด้วยนะ แล้วก็ที่ตีบวกด้วยนะครับผม โอเค คอทั้ง4ใบก็ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย โอเค ก็มาดูในส่วน สุดท้ายก็จะเป็น donation นะครับผมนะ โอเค ก็ ดู เติมเงินแค่2ช่องทางนะครับผม สามารถเติมผ่าน True Money ก็ได้นะ โอเค ก็จะได้50ก็จะได้500 cash นะ ก็ตามปกติเลยเพิ่มศูนย์ไปตัวหนึ่ง แต่ถ้าเติมผ่านK-Banking นะ โอนผ่านK-Bank อ่ะ ก็จะได้เพิ่ม 10% จากเติม300 ก็จะได้เป็น 3,300 cash นะครับผมนะ โอเค ก็ทุกๆการเติมเงิน500เนี่ย จะมี แถมไข่นะครับ2ใบนะ โอเค ในไข่ก็จะมีโอกาสได้รับปีกนะสัปดาห์นี้มีปีกดำด้วยนะครับผมนะ โอ้โห อันนี้ของแรเลยนะ สามารถไปทำเป็นหมักได้ แล้วก็มี หางนะครับผม หางมีโอกาสได้รับซินีนะ เพิ่มหนัก 1,500 EP drop เนี่ย 15% แล้วก็มีประดับขวาด้วยนะครับผมนะ ประดับขวาเก่านะ โอ้ อันนี้ก็มีราคาอยู่ โอเค แล้วก็มี HD โอริอิลูนะครับผม โอเค เติมครบ500เนี่ย มันจะได้แต้มสะสม 5,000 แต้มนะ สามารถเอาไปแลกกาชาปองตั๋วนะ ตั๋วกาชาได้นะครับผมนะ ในกาชาก็จะมีโอกาสได้ประดับใหม่ซ้ายนะครับผมนะ ของสัปดาห์นี้นะ โอเค ก็ มีประดับขวาใหม่ด้วย ประดับซ้ายแล้วก็ขวาใหม่เลยนะทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นปีกฟ้านะครับผมนะ ปีกฟ้าอ2นะ ป้องกันมนุษย์อีก 5% โอเค แล้วก็มีไข่ special แล้วก็ สีเขียวนะครับผมนะ แล้วก็มี CC โอเค เดี๋ยวมาดูในเกมกันเลยนะครับผม โอเค มาดูในเกมก็ มาดูประดับนะครับผมนะ ประดับอย่างที่บอกนะครับ ของสัปดาห์นี้เป็นประดับ Crusader นะ โอเค นี่เพิ่มความแรง ของ skill Holy Cross 400% นะ Attack กับ M Attack เนี่ย 5% แล้วก็มีโอกาสเล็กน้อยที่จะโจมตีได้รับ HP นะ ก็คือดูดเลือดนะครับผมนะ โอ้โห ถือว่าเป็นประดับที่ค่อนข้างที่จะ ดีอ่ะ คือดีเลยอ่ะ พอๆกับ ประดับฮันเลยนะ ผมก็ว่า น่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ หมายถึงว่าประดับแต่ละอาชีพอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นฮัน Crusader อะไรอย่างงี้ น่าจะมีพวกแอดด้วย มีอะไรด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดเลย น่าทำอยู่ โอเค สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค ก็ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม